สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลาง โดยข่าวนี้ครับอยู่ที่ประเทศเยเมน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาครับ กลุ่มพันธมิตรที่นำโดยซาอุดิอาระเบีย ได้มีการเผยแพร่ภาพการโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ ซึ่งกำหนดเป้าหมายครับไปยังกองกำลังติดอาวุธฮูติ หรือที่เราเรียกกันว่าอันซาร์เลาะในจังหวัดมาลิบทางตอนกลางของเยเมน โดยการโจมตีทางอากาศนะครับเกิดขึ้นในพื้นที่ของเมืองอันคาซารา ซึ่งกองกำลังของฮูติเนี่ยได้พยายามลุกคืบและพื้นที่ส่วนใหญ่ในนี้ครับตกอยู่ในเงื้อมือของกองกำลังฮูติเรียบร้อยแล้ว โดยกองกำลังที่รับการสนับสนุนจากซาอุดิอาระเบียนะครับพยายามต่อต้าน แต่ก็ไม่สามารถสกัดเอาไว้ได้ โดยการโจมตีทางอากาศของซาอุดิอาระเบียครับได้ทำลายรถปิกอัพและก็ยานพาหนะอื่นๆ ของกองกำลังฮูติ นอกจากนี้ครับยังมีการรายงานว่าการโจมตีทางอากาศดังกล่าวครับได้จัดการนักรบของฮูติมากกว่า แปดสิบ คน โดยกลุ่มพันธมิตรที่นำโดยซาอุดิอาระเบียครับได้ออกมาเผยแพร่ภาพการโจมตีทางอากาศในเมืองมาริบ ซึ่งคาดว่าจะเป็นการตอบโต้จากการที่กองกำลังฮูตินะครับใช้โดรนโจมตีซาอุดิอาระเบียก่อนหน้านี้ โดยก่อนหน้านี้หนึ่งวันครับโดรนหกลำของกองกำลังฮูติเนี่ยได้เข้าโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในกรุงริยาดเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบีย และโดรนที่ใช้เนี่ยน่าจะเป็นโดรนแบบคามิคาเซ่ นอกจากนี้ครับยังมีโดรนอีกสองลำโจมตีสนามบินนานาชาติอับฮาและอีกสามลำครับโจมตีฐานอากาศคิงคาลิดในจังหวัดทางตอนใต้ โดยการโจมตีจากโดรนทั้งหมด สิบเอ็ด ลำนะครับมีเพียง หนึ่ง ลำที่ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของซาอุดิอาระเบียสกัดกั้นเอาไว้ได้ ส่วนอีก สิบ ลำนะครับพุ่งชนเป้าหมาย โดยปฏิบัติการล่าสุดของกองกำลังฮูติปฏิบัติการหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในมาลิบที่เยเมน หรือแม้แต่เป็นเป้าหมายที่เป็นใจกลางของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นการบ่งบอกนะครับถึงความล้มเหลวของกองกำลังแนวร่วมที่นำโดยซาอุดิอาระเบียที่จะสามารถพิชิตกองกำลังฮูติได้ โดยสถานการณ์ตอนนี้ในตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะในประเทศเยเมน แล้วก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น มีการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยอย่างต่อเนื่อง มีการใช้เครื่องบินรบ มีการใช้โดรน มีการใช้กองกำลังติดอาวุธเข้าปะทะกัน ซึ่งตอนนี้ครับสถานการณ์เนี่ยทวีความรุนแรงขึ้นมากขึ้นทุกวัน และตอนนี้ครับยังไม่เห็นทีท่าว่าจะสงบลงเลย นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้ออกมาเผยแพร่ภาพนะครับการโจมตีทางอากาศของพวกเขาที่บอกว่าพวกเขาเนี่ยสามารถจัดการกับกองกำลังฮูติ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการโจมตีพวกยานพาหนะรวมถึงกองกำลังติดอาวุธของฮูติด้วยหากท่านผู้ชมนะครับเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์และล้างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ